I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why.
เวลา 10 นาฬิกา วันที่ 3 ตุลาคม 2554 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือวันเกิดของน้องเลิฟที่รักของพี่นี่เองนะจ๊ะ ครบรอบ 20 เท่าไหร่ อ่ะไปถามเจ้าตัวเอาเองนะจ๊ะ ไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะฮะสำหรับน้องสาวคนสวยของพี่ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะเลิฟ พี่มีของขวัญจะให้เลิฟนะ
จ้า แบบไทยๆนะสุขสันต์วันเกิดจ้า อายุเท่าไหร่ละ40หรือ50แต่หน้าตาเนี่ยไปละ60แต่ไม่เป็นไร รู้ เพราะว่าหน้าบางทีสายตายังใส เพราะเห็นใส่แว่นทุกวันทุกวันเลย แต่ถ้าถอดก็ดีนะ จะได้ดูหน้าเด็ก ไม่มีอะไรมาก มีกรเล็กๆน้อยๆแต่ยังนึกไม่ออก เดี๋ยวไว้วันเกิด ปีหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวบอกใหม่ อ่ะโอเค มีความสุขมากๆนะคะ มีแฟนเยอะๆ จะได้มี choice เยอะจ้ะ Happy birthday จ้ะ
Happy Birthday ไม่มีเลิฟลี่แล้วจะมีฟาร์มที่น่ารักได้ไง
Birthday นะจ๊ะน้องเลิฟปีหน้าพี่คงได้รับฟังข่าวดีนะจ๊ะพร้อมกับน้ำหนักตัวของหนูที่เพิ่มขึ้นนะจ๊ะ Happy Birthday จ้า
Happy Birthday นะจ๊ะน้องเลิฟขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ
Happy Birthday น้องเลิฟ จุ๊บจุ๊บ
Happy Birthday ค่ะพี่เลิฟ
Happy Birthday นะเลิฟ
เลิฟค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
Happy Birthday นะจ๊ะน้องเลิฟสุดสวยสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆจ้ะ
Happy Birthday ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เลิฟ Happy Birthday นะคะ สุขสมหวังนะคะ
Happy Birthday นะครับน้องเลิฟ
สวัสดีพี่เลิฟสุขสันต์วันเกิดนะคะ
สวัสดีน้องเลิฟสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ที่สิ่งใดสมปรารถนา เป็นน้องน้องพี่อยู่ 27 วันวันที่31อย่าลืมอวยพรให้พี่เหมือนกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
อ้าวทักสิ อ้าว พูดสิ สวัสดีคุณเลิฟ Happy Birthday มาก ๆ ขอให้เธอมีความสุข มีแฟนที่หล่อที่สุดในประเทศไทย เป็นผู้การออมสินเร็ววันเร็วคืน ฉันอยากให้เธออะได้ สักที เพราะฉันรอวันนั้นมานานแล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็ขอให้เธอมีความสุขมากๆนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมด้วยวันเกิดฉันนะเธอต้องให้ของตอบแทนฉันด้วยสำหรับการอวยพรในครั้งนี้ โชคดีจ้ะ
สุขสันต์วันเกิดเด้อขอให้มีความสุขหลายๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาบ่มีอีหยังให้ดอก แค่นี้ละเด้อ
ไหนสิ อุ๊ย เห็นหน้าฉันเยอะเกินไปเมื่อกี้นะ
ว่าไงจ้าน้องเลิฟสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะครบรอบกี่ขวบแล้วล่ะอะ Happy Birthday นะจ๊ะมีความสุขมากๆเลยสำหรับพี่อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นช่อเดียวกัน <laughs> แล้วของขวัญเราตามมาทีหลังนะจ๊ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เลิฟ ขอให้มีความสุขมากๆเลย
Happy Birthday จ้า น้องเลิฟ มีความสุขมากๆนะจ๊ะ สวยๆ รวยๆ
Happy New Year เจ้
บ้า Happy Valentine
ไม่ใช่ Happy Birthday
เฮ้ย Happy Birthday
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว Happy Birthday ครับพี่
สุขสันต์วันเกิดนะเจ้ ขอให้มีความสุข เอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกว่าสุขสันต์วันแก่นะเจ้ ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ครับ Happy Birthday ครับพี่เลิฟ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
Happy Birthday ครับพี่เลิฟ
Happy Birthday ครับพี่เลิฟ Happy Birthday ครับพี่เลิฟ
Happy Birthday ครับพี่เลิฟ
Happy Birthday ครับพี่เลิฟ
Happy Birthday ค่ะพี่เลิฟ ขอให้มีความสุขมากๆ ปีนี้ของขวัญวันเกิดไปได้รถขับเอาเป็นปีหน้าแล้วกันนะน้องๆจะได้สบาย มีความสุขมากๆค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.